Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง ตัว E ปี สิบเก้า นะครับ คันนี้สวยงามสภาพเดิมๆนะครับ เครื่อง พันสองร้อย Eco Car ใครที่หารถประหยัดน้ำมันนะครับ ผ่อนเบาๆ ผ่อน หกพัน กว่าบาท คันนี้เลยนะครับ ฟรีดาวน์ได้ออกรถง่ายๆ ราคาแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ Yaris ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับ ตัว E ที่นะครับได้ในเรื่องของออปชันมาครบเครื่องเลย สีขาวสวยเดิมเงางามนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ multi-reflector ปลายดาบสมุไรสวยๆงามกันชนด้านหน้านะครับเป็นสีดำด้านแต่ตัวรถสีขาวนะครับใครหารถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวยพร้อมใช้ คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับแม็กแท้เดิมโรงงานนะครับขอบตัวนี้แม็กเดิมนะครับขอบ สิบห้า สภาพเดิมแม็กอลลอยแท้นะครับแม็กอลลอยแท้ซี่สวยๆแบบนี้ยางปียี่สิบสี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ครบๆนะครับสเกิร์ตบอดี้รอยต่อโครงสร้างสภาพเดิมสวยเงางามนะครับรถอีโคคาร์เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะใช้งานอเนกประสงค์นะครับไม่ว่าจะใส่ตู้ยงตู้เย็นพัดลมได้หมดเลยนะครับบรรทุกบรรทุกก็ได้เหมือนกัน ใครที่สนใจนะครับคันนี้ติดต่อหาไปได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะครับสภาพสวยเดิมพร้อมใช้นะครับเกียร์ออโต้นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับภาษีพรบก็ไม่มีขาดนะครับแต่บอกเลยว่าติดไกลเกินไปนะนี่เดี๋ยวต้องย้ายมาตรงนี้นะครับอ่าภาษีพรบไม่มีขาดกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวด้วยตัวมีให้พร้อมๆนะครับห้าประตูนะครับสวยนะครับสวยสีขาวสภาพนี้นะครับสีเรียกเป็นสียอดนิยมด้วยนะครับสภาพเดิมสวยน่าใช้ล้อหน้าดิสเบรกล้อหลังดรัมเบรกนะครับสภาพเดิมสภาพกริบแบบนี้นะครับสภาพเดิมๆโครงสร้างเดิมออปชั่นครบครบฟิล์มกรองแสงนะครับมีให้ครบเหมือนกันนะครับโตโยต้านะครับโตโยต้าของแท้ของเดิมนะครับฟิล์มกรองแสงด้านข้างติดขนาดหกสิบมาให้แล้วครบๆนะครับแล้วก็หลังโครงหลังคาเนี่ยผมบอกเลยนะเนี่ยครับหลังคาเดิมแน่นอนรถไม่ไม่มีพลิกคว่ำนะครับการดูว่าไม่มีพลิกคว่ำดูยังไงครับดูสันโคมตรงนี้นะครับไม่มนไม่โค้งไม่มีรอยทำสีไม่มีลึกไม่มีคลื่นในแรงสิ้นนี่ครับของเดิมแท้จากโรงงานนะครับโครงสร้างบอดี้ต่างๆก็สภาพเดิมเช่นกันนะครับเบาะผ้านะครับไม่อุบซับความร้อนนะข้อดีนะครับนั่งนุ่มสบายๆแบบนี้เลยนะครับคอนโซลมีแอร์แบ็กให้ครบๆนะครับเสาบีสภาพเดิมนะครับเสาบีสภาพเดิมแผ่นเพจอยู่ครบแบบนี้รถปีสิบเก้าเดือน April นะครับก็เดือนเดือนประมาณเมษาเนาะนี่ครับเลขเฟรมเลขเครื่องอยู่ครบนะครับผลของน็อตเดิมไม่แกะไขทั้งสิ้นเลยนี่ครับสภาพเดิมสวยโครงสร้างนะครับจริงๆไม่ต้องดูก็ได้นะครับไม่ต้องดูหรอกจริงๆอะครับเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมอยู่แล้วนะครับเม็ดอาร์คโครงสร้างบอดี้เดิมแน่นอนนะราคานะครับซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับเสา ซีสภาพเดิมนะครับนี่เสา ซีสภาพเดิมนะครับเบาะแถวสองด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับตัวเบาะเนี่ยสามารถจะพับได้นะครับพับได้หนึ่งประสงค์นะครับพับนอนพับนั่งได้เลยนะครับแล้วก็มีจุดยึดสายตัวคาร์ซีทให้ด้วยครบๆเช่นกันนะครับสนใจนะครับติดต่อหาไปได้เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับรถเติมเชื้อเพลิงเบนซินนะครับด้านท้ายกระจกของเดิมจากศูนย์เหมือนกันนะครับเดิมๆเลยนะครับเปิดให้ดูด้านท้ายนะครับมีคำชกให้ครบๆแบบนี้ เรียกว่าโปร่งกว้างเก็บสิ่งของสิ่งของได้โคตรเยอะนะครับไฟท้ายของแท้ไทยโคโตนะครับนี่ของแท้ของเดิมนะครับตะเข็บแล้วต่อโครงสร้างก็เดิมเช่นกันนะผมหัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะขยับแดงสิ้นตะเข็บแล้วต่อนี่ครับเดิมชัดแน่นอนต้องแบบนี้นะครับต้องแบบนี้เท่านั้นเลยนะครับไฟท้ายของแท้ของเดิมนะครับตรงตัวถังยกดูได้นะครับยกดูได้นะครับนี่สภาพเดิมสวยนะครับชุดปะยางมีให้ครบครบนะครับนี่ สภาพสวยเดิมตัว หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แอล ก็อยู่ครบเช่นกันนะครับสภาพกิฟกิฟเลยนะครับอ่ะใครที่สนใจคันนี้นะครับ ตัว Yaris ห้าประตูนะครับด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอยให้สองจุดด้วยนะครับเรียกว่าเรื่องถอยเนี่ยสบายๆไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับแล้วก็ราคาแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับปีสิบเก้านะครับรถประมาณห้าปีกว่านะครับห้าปีกว่านะครับ ตัวช่วงล่างนะครับมีความนิ่มนวลอยู่แล้วนะครับถ้าตัวนี้นะผมบอกเลยนะครับนั่งได้ประมาณ สี่ถึงห้า คนนะครับ สี่ถึงห้า คนนะครับตัวรถบอดี้ต่างๆก็เรียกว่าเดิมสวยเลยนะครับด้านในเป็นโทนสีดำตะเข็บน้ำเงินนะครับพยงพยางถาดรองอยู่ครบนะครับโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมสีเรียบเท่ากันคันนี้ยังไม่ล้างขัดสีนะถ้าล้างขัดสีนะครับมันจะสว่างกว่านี้นะครับสังเกตนะนี่มีคราบขี้ไคลอยู่นะครับมีคราบขี้ไคลอยู่นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านในนะครับในเรื่องของออปชันนะครับมีฟังก์ชันนะครับที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นโปรฟังก์ชันนะครับรับสายวางสายแอร์แบ็กอะไรเงี้ยครบเพิ่มเสียงลดเสียงได้ปรับโหมดต่างๆได้หมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทดู นะครับสตาร์ทดูนะครับ Parking Sonar นะครับ Traction Control มีให้ครบนะครับแป้นเบรกใหม่ๆกิ๊บๆนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่แค่ ห้าหมื่นเก้าพัน โลนะครับไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะครับแอร์ออโต้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบเกียร์เป็นแบบ ซี วี ที Auto นะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับเสา บี หัวนงหัวน็อตเดิมๆไม่แกะขยับเดินสิ้นเลยนะครับเดิมๆกิ๊บๆนะครับ แล้วใครสนใจนะครับติดต่อหาไปได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ รถคันนี้ไมล์แค่ ห้าหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะครับไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน โลนะครับโครงสร้างด้านหน้านะครับบอกเลยว่าเดิมเช่นกัน บอกเลยว่าทางนี้ร้านสปามานะใหม่กริปเลยนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับซีลเดิมไม่หย่อนไม่คอยไม่อ้าไม่แตกไม่ร้าวนะครับนี่อันนี้ของแท้ของเดิมนะครับ อ่าซีลเดิมนะครับ สติ๊กเกอร์ต่างๆก็อยู่ครบนะครับ คันนี้เรียกว่าเดิมๆเลยแก้มเดิมนะครับหัวกะโหลกซ้ายขวาก็เดิมเช่นกันนะครับ คันนี้ใครได้ไปนะครับบอกเลยว่าคุ้มนะครับคุ้มเลยนะครับ คันหน้าสภาพเดิมแบบนี้นะครับสติ๊กเกอร์มอกนะครับสีชมพูนะอันนี้คือเดิมเหมือนกันนะครับนี่เดิมๆนะครับ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แอล อยู่ครบนะครับใครสนใจนะครับคันนี้นะ Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว E ปีสิบเก้านะครับราคาดีจับต้องได้นะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ราคาถูกลงไปครึ่งหนึ่งนะครับสนใจติดต่อหาเป้เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ได้เลยครับโปรดีๆโปรคุ้มนะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับตัวนี้มีโปรแถมประกันข้างเคียงให้ด้วย นะครับหนึ่งปีสองหมื่นโลซ่อมศูนย์นะครับสนใจติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับผ่อนอยู่ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นประวัติดีเครดิตฟรีดาวน์ได้นะครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว E นะครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้ครบๆแบบนี้ออปชั่นครบนะครับของแถมคุ้มๆติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ